บก ช่องที่สองเขียนว่าทหารอากาศ ช่องที่สามเขียนว่าทหารเรือนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆ อย่างละสี่ช่องเห็นไหมลูกว่างอยู่ หนูก็ดูรูปนะคะ แล้วก็ดูตัวเลข ทหารบกเป็นเลขไหนบ้างอ้าวช่องแรก ทหารบกคือคนที่หนึ่ง เครื่องแบบทหารบกสีเขียวนะคะ คนที่สองคือมีปีกอย่างนี้ทหารอะไรลูก มีปีกทหารอากาศ คนที่สามคือทหารเรือ เราก็เอาเลขหนึ่งทหารบกไปใส่ในช่องทหารบก เบอร์สองทหารอากาศก็ไปใส่ในช่องทหารอากาศ เบอร์สามทหารเรือก็ไปใส่ในช่องทหารเรือ ส่วนช่องต่อมาดูธงนะลูกนะธงสีฟ้าแล้วมีปีกทหารอะไร อ่าทหารอากาศนะคะธงสีแดงแล้วมีรูปวงจักรข้างหลังสีแดงทหารอะไร ทหารบกนะคะ ส่วนธงที่เป็นสีฟ้าแล้วมีรูปเหมือนสมอเรือนะคะ ก็คือทหารเรือ เด็กๆก็จับนี้นะคะ เอาตัวเลขไปใส่ ทหารบกธงสีแดงก็ใส่เลขห้าทหารอากาศ ธงสีฟ้าก็ใส่เลขสี่แบบนี้เข้าใจนะคะ ส่วนรูปต่อมาท้องฟ้าเป็นหน้าที่ของทหารอะไร อากาศ รูปทะเลทหารเรือ รูปบกทหารบก เครื่องบินทหารอากาศ เรือรบทหารเรือ รถถังทหารบก แล้วก็เอาตัวเลขไปใส่แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ ทำข้อสอบเข้าโรงเรียนนายร้อย แล้วเดี๋ยวใครอยากอยู่อะไรใครอยากเป็นทหารเรือ เอาข้อสอบมาส่งตรงนี้ ใครอยากเป็นทหารบก เอาข้อสอบไปส่งข้างหลัง ใครอยากเป็นทหารอากาศส่งตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เป็นทหารจริง ๆ เพราะว่า อย่าลืมว่า ในห้องนี้ มี ข้าศึกซ่อนอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องรบกับข้าศึกพร้อมไม่พร้อม รีบสอบเข้าโรงเรียนทหารด่วนเลย
เด็กๆครับเด็กๆเป็นทหารมีระเบียบวินัยนะครับนั่งเฉยๆนะลูกเดี๋ยวจะมีผู้ปกครองไปแจกข้อสอบนะลูกนะ ไม่แย่งกันเด็กๆใครจะเป็นทหารถอยไปเลยถอยไปเลยกลับไปนั่งที่ลูกกลับไปนั่งที่เป็นระเบียบนะครับ ทุกคนที่ยังไม่ได้นั่งที่แล้วยกมือเฉยๆลูก นั่งเรียบร้อยยกมือเฉยๆดีมากครับดีมากปากกากับดินสอเดี๋ยวก็จะมีผู้ปกครองแจกนะครับลูกเพราะฉะนั้นนั่งเรียบร้อยยกมือนะครับ ใช่ครับลูก ใครที่ยังไม่ได้ยกมือไว้นะลูกนะไม่ต้องแย่งกันจำไว้นะครับลุงเจ้าบอกอีกทีนะตัวเลขที่อยู่ตามรูปต่างๆนะครับ เด็กๆคิดว่า มันเป็นกองทัพอะไรนะลูกนะ เด็กๆก็เอาตัวเลขนั้นไปใส่ที่กองทัพอากาศกองทัพบกหรือกองทัพเรือ ใส่ได้ครั้งเดียวนะลูกอย่าเขียนซ้ำนะครับ ดูดีๆนะลูกนะ ใครที่ยังไม่ได้อุปกรณ์ยกมือใครที่ไม่เข้าใจยกมือนะครับเดี๋ยวลุงจ้อกับน้าดาวแล้วก็ ผู้ปกครองจะไปช่วยนะครับใครยังไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจนะทำให้เสร็จก่อนนะลูกนะ